คุณผู้ชมครับเรายังคงตามมาต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจากไปของคุณแตงโมนิดาและที่สำคัญคือทั่วทั้งวงการบันเทิงแสดงความเสียใจโพสต์แสดงความเสียใจกับเธอและครอบครัวและแน่นอนหนึ่งในนั้นครับคุณผู้ชมคนที่ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่และร่วมสังเกตการณ์การกู้ชีพกู้ภัยมาโดยตลอดนั่นก็คือแฟน
อืม
ของคุณแตงโมคุณเบิร์ต
ค่ะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดคุณเบิร์ตได้โพสต์ภาพและข้อความลงใน IG Story นะครับนี่คือ IG Story ของคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโม ผมขอบคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆทีมงานค้นหาทุกๆคนขอบคุณมากๆครับเรากลับบ้านกันนะที่รัก แล้วก็เป็นภาพของคุณแตงโมนะครับที่เธอ ยังสวยและน่ารักมากๆพร้อมกับลูกโป่งรูปหัวใจ2ลูก
ค่ะ อืม ค่ะ
พร้อมกับเพลงนะเขาแท็กเพลงไว้ด้วยเพลงใน IG Story ฮะ
ค่ะ
Too Sad to Cry
ค่ะ
นะเศร้าเหลือเกินที่จะร้องไห้นะครับ ก็แสดงความเสียใจกับคุณปอด้วยขออภัยฮะคุณเบิร์ตด้วย
คุณเบิร์ตค่ะ
และแน่นอนครับคุณเปิ้ลนาคอนเองคนที่ไปช่วยค้นหามาตั้งแต่วันแรกคืนแรกคือ ก็โพสต์ว่าเจอโมแล้วขอให้วิญญาณน้องโมสู่สุคติครับ คุณซีศิวัฒน์นะคนนี้ก็เคยร่วมงานกับคุณแตงโมหลายเรื่องเลยครับสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงนะฮะ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันพี่ป้องณวัฒน์นะฮะพี่ป้องก็เคยร่วมงานนะครับโพสต์ภาพสมัยที่เล่นละครด้วยกันนะครับเป็นโปสเตอร์ของละครบอกว่า RIP นะโมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโมด้วยครับ เราสองคนก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโมด้วยและทุกคนที่รักคุณโมครับ
ก็ ค่ะ ใน ใช่ค่ะในส่วนของการประกอบพิธีทางศาสนาคุณแตงโมนิดานะคะคุณผู้ชมในวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคมจะจัดที่โบสถ์คริสตจักรแห่งความสุขสุขุมวิท 36 ส่วนวันที่ 14 มีนาคมจะไปจัดที่คริสตจักรเมธอดิสต์นะคลอง 4 ซึ่งโบสถ์แห่งนี้จะเป็นโบสถ์แห่งเดียวกันกับที่จัดงานคุณพ่อ
ครับ
นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมงานได้
ครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่เราพยายามจะอัปเดตให้ได้ข้อมูลที่ล่าสุดทั้งหมดทั้งเรื่องของปฏิบัติการทั้งเรื่องของคดีความรวมไปถึงเรื่องของพิธี
ค่ะ
งานศพของคุณโมนะครับ
ใช่ค่ะ
ข่าวแหกโค้ง